แต่สาวพรออกมาให้นี่นะเหลือใจ เอฟ ซี เว้าให้บ่แม่นเว้าให้คนอื่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้าให้คนอื่นหรือว่าเว้าให้นางบีเด้อบ่ได้เว้าให้ไผเลย คนออกมาบอกแฮงดีใจแต่ว่าเพิ่นเหลือใจซื่อๆเพิ่นก็เบิ่งดูแลลูกดีอยู่เพิ่นว่า
ก็ยอมรับนะคะ ก็ยอมรับในผลที่มันจะตามมานางบีก็ฮู้คือกันค่ะ ถ้าเกิดว่านางบีออกมาเว้าจังซี่นะคะ แต่ก็ดีค่ะ ตอนนี้เพิ่นได้รับรู้เพิ่นพร้อมที่จะปรับปรุงก็ถือว่าดีนะคะมุเจ้าค่ะ
รับทราบเรื่องแล้วนะคะสำหรับสาวพรบ่าวแม็กสองสามีภรรยาที่มีแฟนคลับชาวไทยติดตามกันอยู่ไม่น้อยค่ะ หลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของฝั่งไทยอย่างนางบีนะคะ ทนไม่ไหวจริงๆ ออกมาไลฟ์พูดถึงการเลี้ยงลูกของสาวพรที่มองว่าอย่างบางทีเนี่ยก็อุ้มลูกแบบแรงไปหน่อย เปิดไฟส่องหน้าลูกบ้างบางครั้งพ่อแม่ก็นอนแล้วปล่อยลูกไว้หน้าจอไลฟ์ให้แฟนคลับเนี่ยช่วยกันดู ซึ่งนางบีเองก็บอกประมาณที่ว่าปกติเนี่ยจะไม่พูดนะ แต่สาวพรเป็นคนแรกที่ทำให้นางบีดูไลฟ์ได้นานที่สุด ดูนานถึง สามสิบ นาทีเลย และก็เป็นคนแรกที่ทำให้นางบีออกมาไลฟ์ว่าให้นะคะ นางบีก็บอกต่อว่าตนเนี่ยไม่ใช่แม่ที่ perfect ไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุด เป็นแค่แม่ธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ เราไม่อ้างว่าเรามันเลี้ยงลูกอย่างนี้นะ ตามประสาบ้านนอกของเรา เลี้ยงลูกของเราอย่างนี้ไม่เลย เราต้องศึกษา ดูแล้วไมเกรนจะขึ้นมากๆ จากที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยจะได้อยู่นานขึ้น เพราะว่าดู ติ๊กต็อก ของสาวพรเนี่ยแหละ ซึ่งพอนางบีออกมาพูดนะคะ ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝั่ง ทั้งที่เห็นด้วยกับอีกส่วนที่มองว่านางบีไม่ควรเข้าไปยุ่งเรื่องการเลี้ยงลูกของคนอื่น บางก็มองว่ามาเกาะกระแสสาวพรหรือเปล่า พอนางบีเห็นคอมเมนต์โจมตีเจ้าตัวก็ฟาดกลับไปเลยค่ะว่าตนน่ะมีแสงอยู่ในตัวอยู่แล้ว จะไปหาแสงจากคนอื่นทำไม ที่พูดเนี่ยเพราะต้องการให้อีกฝ่ายศึกษาวิธีการเลี้ยงลูกสมัย เพราะสงสารเด็กมากๆที่เขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ ส่วนทางสาวพรบ่าวแม็กเองนะคะ ก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน สาวพรเนี่ยได้ไลฟ์ทั้งน้ำตา น้อยใจที่หลายคนเข้ามาซ้ำเติมบูลลี่ตน และลั่นเอาไว้เลยว่าหลังจากนี้จะไม่พาลูกมาไลฟ์อีกแล้ว แต่ใดๆนะคะก็คือไม่ได้โกรธนางบีนะที่ออกมาแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ถึงการเลี้ยงลูกของตัวเอง บ่าวแม็กเองเนี่ยก็บอกนะคะว่าดีใจด้วยซ้ำที่ทุกคนเป็นห่วง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ทุกคนก็มีลูกคือกันบ่จำเป็นต้องต้องมาซ้ำเติมกัน คนที่ซ้ำเติมกันน่ะ มันบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นบ่จำเป็นต้องมาบูลลี่กันบ่จำเป็นต้องมาซ้ำเติมกัน แต่ว่าสาวพรมาไลฟ์มื้อนี้ คือสิเป็นมื้อครั้งที่สุดท้ายท้ายสุด
แต่สาวพรออกมาให้นี่นะเหลือใจ เอฟ ซี เว้าให้บ่แม่นเว้าให้คนอื่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้าให้คนอื่นหรือว่าเว้าให้นางบีเด้อบ่ได้เว้าให้ไผเลย คนออกมาบอกแฮงดีใจแต่ว่าเพิ่นเหลือใจซื่อๆเพิ่นก็เบิ่งดูแลลูกดีอยู่เพิ่นว่าแต่ว่า มันมันดีบ่ บ่ มันบ่ดีในสายตาคนอื่นนะ มันมันดีแต่ ในในสายตาเพิ่นมันก็บ่แม่นก็ว่าบ่ได้ดีดอกแต่สาวพรเป็นคนเซ่อซ่าเด้อดา
งานนี้มาทางฝั่งของนางบีอีกครั้งที่พอรับรู้เรื่องราวแล้วนะคะ ก็สบายใจตามแฟนคลับไปด้วย หลายคนยกให้เจ้าตัวเป็นตัวแทนของทุกคนเลย ที่กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ นางบีก็เปิดใจนะคะว่าที่โดนทัวร์ลงเนี่ยอันนี้ก็ยอมรับ แต่แค่อีกฝ่ายรับรู้อันนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ
น้องบีเป็นตัวแทนของประเทศ เอื้อย เป็น <laughs> เป็นตัวแทนของประเทศจังไดเอื้อย <laughs> กล้าที่จะทัวร์ลงจังสี่บ่ <laughs> ไม่หรอกก่อนที่น้องบีสิเว้าน้องบีก็คิดดีแล้วหั่นล่ะ เพราะน้องบีรู้ตัวเด็กน้อยก็แค่นั้นเองค่ะ ก็ยอมรับนะคะก็ยอมรับในผลที่มันจะตามมานางบีก็ฮู้คือกันค่ะ ถ้าเกิดว่านางบีออกมาเว้าจังซี่นะคะแต่ก็ดีค่ะตอนนี้ เพิ่นได้รับรู้เพิ่น พร้อมที่จะปรับปรุงก็ถือว่าดีนะคะเมื่อเจ้าค่ะก็ถือว่าดีขอให้ น้อง ดูแลลูกให้ดีส่ำนั้นเองค่ะบ่มีหยังเลย นางดิกนางบีก็แค่แบบ ออกมาเว้าถึงในในความเป็นแบบว่า ลูกตุ่นเด็กน้อยเว้าในความถูกต้องส่ำนั้นเองค่ะนางบีบ่บ่อีหยังนะคะมื้อเจ้าค่ะ ในผลที่ทัวร์มาลงนางบีนางบีเองก็ยอมรับนะคะมื้อเจ้าค่ะบ่ได้ว่าบ่ยอมรับเด้ นะคะ แต่เพราะ ในการที่นางบีออกมาเว้าแล้วเขายอมที่จะ ปรับปรุง แก้ไข ให้มันดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะทุกคน
หลายคนแห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ อย่างเช่นบางคนที่บอกว่าเราเห็นด้วยกับนางบี ดีใจที่เป็นตัวแทนของเราที่อยากบอกกับสาวพรแต่ไม่มีโอกาสไม่มีช่องทาง นางบีพูดได้ดีมากๆเลย เขาจะได้ดูลูกให้ดีกว่านี้ พอนางบีออกมาไลฟ์ก็รู้สึกเบาใจ เหมือนได้ส่งไม้ต่อบางก็บอกนะคะว่านางบีเป็นแม่คนก็เลยพูดในฐานะแม่คนหนึ่งเป็นเพราะหวังดีแหละ ปากตรงกับใจชอบ มากๆ นางบีพูดถูกใจมากเลยค่ะ เยี่ยม และก็อีกหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ เอาเป็นว่าน่าจะจบลงแล้วแหละ เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็รับรู้ถึงเรื่องราวดราม่าครั้งนี้แล้วนะคะ ยังไงก็มาติดตามกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของสาวพรบ่าวแม็ก เป็นแฟนคลับของน้องใบข้าว ก็ยังจะได้ชมโมเมนต์ของน้องกันอยู่ในโซเชียลนะคะ แต่ว่าในเรื่องของไลฟ์เนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกที ว่าจะเป็นอย่างที่สาวพรพูดไหมว่าจะไม่มาไลฟ์กับลูกอีกแล้วค่ะ